สวัสดีครับลูกค้าเป็นไงมาไงครับเนี่ย
โอ้ครับสวัสดีครับก็ไอ้มาได้เป็นหยังก็ตึกการออกดอยมานี่นะใจอีซูซูของตัวเขาข้างหน้าก็มันก็ค่อนข้างเก่าอะเนาะ
รถใหญ่ลูกค้าเอ้ยรถกระบะที่ลูกค้าใช้อยู่ตอนนี้อาการเป็นไงบ้างเหรอครับ
คือคันเก่าของไอ้กามันขนส้มมาใจปอแล้วก็อ่าเวลาติดลมทีอะน้องแบบมีคนมีคนหมู่บ้านมาช่วยอีทีนึงนะเขาจะแค่หัวไอ้ไอ้ละอื้อหืออายเขาขนาดแบบบางทีก็เขาก็บอกว่าจะแบบย่าหน้าจะได้ต่อหน้าเขาอะเนาะเปิงไอ้ที่ <laughs> เปิงแต่ไอ้มาหาตัวข้างหน้า
แบบนี้ผมขอเสนอเป็นตัวของเป็นอีซูซุหัวเดี่ยวนะครับ ซึ่งน่าจะตอบโจทย์กับการใช้งานของลูกค้านะครับ
ถ้ามันติดลมล้อแล้วไอ้จะออกดอยได้ไหม
ได้เลยครับลูกค้าอีซูซุของเรานะครับมีโหมด diff lock ครับช่วยลุยครับให้ลูกค้าคลายกังวลตรงนี้ไปได้ครับเวลาลูกค้าเจอหล่มทีนะครับในช่วงฤดูฝนก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคตรงนั้นออกมาอย่างไม่ต้องลุ้นเลยครับ
แล้วถ้าไอ้ซื้อไปแล้วไอ้จะต้องแต่งอย่างเพิ่มไหม
ไม่ต้องแต่งเลยครับลูกค้าตอนนี้นะครับถ้าซื้อในตัวของ Isuzu หัวเดี่ยวนะครับเราก็ยังมีชุดแต่งที่แถมให้ครับอยู่สามชุดด้วยกันนะครับแล้วก็เพิ่มเข้ามาในส่วนของไฟตัดหมอกให้กับลูกค้าทุกชุดเลยครับ
เกษตรกรบนดอยอย่างไอ้เหรอรายได้ก็บ่ใจมั่นคงอยู่จะซื้อรถกับตัวเขาได้ก่อ
สบายมากเลยครับลูกค้าเกษตรกรอย่างลูกค้านะครับออกรถที่ธาราอีซูซุของเราครับเรามีนะครับให้เลือกผ่อนแบบรายปีได้ครับหรือว่าลูกค้าจะไม่ผ่อนเป็นรายปีนะครับก็จ่ายเป็นรายครึ่งปีหรือว่าจะจ่ายเป็นรายเดือนตามปกติได้เลยครับ
เปิงใจไอ้เนี่ยไอ้เอาเลยไอ้จองกับตั๋วเนี่ยไอ้เอาข้อไอ้ข้อเสนอที่ตัวเสนอมาให้นะ
และสำหรับลูกค้ากลุ่มเกษตรกรนะออกรถกับธาราอีซูซุของเรานะครับออกรถเพียงไม่เกิน หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับจ่ายปีนี้นะครับแล้วก็ขับรถฟรีๆไปเลย สิบสอง เดือนนะครับแล้วค่อยจ่ายกับเราครับอย่าลืมนะครับคิดถึงกระบะต้องคิดถึงธาราอีซูซุครับ